สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันนะคะ ชื่อว่า Trading View นะคะ วิธีการก็ง่ายๆนะคะ ใครที่ยังไม่ทราบก็เดี๋ยวลองทำดูนะคะ ก็ถ้าเป็น iPhone นะคะ ก็ให้เราไปที่ App Store นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น Android ก็ไปที่ Google Play นะคะ อันดับแรกนะคะอ่ะสมมุตินะคะว่าเรานะคะไปที่ App Store นะคะ จากนั้นนะคะพิมพ์คำว่า Trading View ค่ะ ตรงนี้นะ อย่างนี้ค่ะ ถ้าเขาขึ้นมานะคะ ก็จิ้มลงไปนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ขึ้นก็พิมพ์นะคะคำว่า Trading View นะคะ กดหนึ่งครั้ง อันเนี้ยพอดีโหลดไว้แล้วนะคะ โหลด โหลด โหลดไว้แล้วนะคะ ก็ถ้าโหลดก็เปิดนะคะ ถ้ายังไม่ได้โหลดนะ ก็ไปติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นจะเข้าสู่หน้านี้ค่ะนะคะอ่ะหรือว่า หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันแบบนี้นะ ก็จะขึ้นมานะ ก็กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ จากนั้นนะคะก็เริ่มทดลองใช้งานฟรีนะคะ เพราะว่าแอปนี้เนี่ยเราสามารถใช้ฟรีได้นะคะ แล้วก็การใช้ฟรีเนี่ยจะได้ใช้ indicator อยู่สามตัวนะคะ ตามนี้นะ แล้วก็กดค่ะเริ่มทดลองใช้ฟรีนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะเราจะลงทะเบียนกับ Apple นะ หรือว่า Google นะคะ หรือว่าอีเมลก็ได้ หรือจะ Facebook หรืออะไรก็ได้นะคะ ในนี้เนี่ยเราจะลงทะเบียนโดยใช้ Google นะคะ คุณก็ต้องสมัคร Gmail ก่อนนะคะ แล้วก็มี Google นะคะ หรือว่ามี Gmail เนี่ยนะที่เราใช้งานอยู่นะคะในเครื่องนะ สมัคร Gmail ก็ไม่ยากนะคะ ก็ก็ไปสมัคร Gmail นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ไปที่ Google ตรงนี้นะ กดไปดำเนินการต่อนะคะ อ่ะ ตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยสมัครนะ ลงชื่อเข้าใช้ โดยใช้อีเมลหรือโทรศัพท์นะคะ ลงชื่อเข้าใช้โดยใช้ Google เห็นไหม ตรงนี้นะ แล้วก็เราก็เอาบัญชีนะคะที่เป็นที่เป็น Gmail นะคะ ใส่เข้าไปนะ ตรงนี้ค่ะ พอเราลงทะเบียนด้วย Gmail นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จากนั้นนะคะ ก็คือว่าเราก็เอานะคะ อีเมล แล้วก็ password ที่เราเข้าเมลตรงนั้นนะคะ มาป้อนนะคะ มาป้อนลงทะเบียนนะคะ หรือว่าหรือว่าลงชื่อเข้าใช้นะคะ เพราะว่าเราลงชื่อเข้าใช้โดยอีเมลนะคะ ก็กดนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้เราแบบจะซื้อแพ็กเกจอะไร แต่ละแต่ว่าเรามาใช้ของฟรีนะคะ ก็มาตรงนี้ก่อน ย้อนกลับนะคะ ตรงนี้นะคะ รายการที่ติดตามเขาก็จะขึ้นมา แต่ว่าเราไม่ได้ติดตามนะคะ เราก็ทำการลบให้หมดนะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามตัวที่เราต้องการติดตามนะคะ ลบให้หมดค่ะ ลบเลยนะคะ อาจจะเยอะหน่อยนะ ก็ค่อยๆลบไปนะคะ เมื่อลบเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆต่อไปนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น คู่เทรดที่เราจะเทรดนะคะ ก็ สมมติว่าเราจะเทรดทองนะคะ จะเป็น X A U U S D นะคะ ก็มาตรงนี้ forex dot com นี่ก็ได้ค่ะ อ่า หนึ่งครั้งนะคะ โอเค ทีนี้เนี่ยนะคะ ทีนี้ทีนี้เนี่ยเราจะเทรดทองนะคะ ให้เราไปตรงชาร์ตตรงนี้นะ นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ เลื่อนนะตรงนี้ข้างล่างนี้นะ เราก็ใส่ indicator นะคะ ก็คือมาตรงนี้นะ ตรงบวกนี้นะคะ กดเข้าไปนะ แล้วก็ไปตรง indicator นะคะ กดหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า mix one นะ M I X นะคะ แล้วก็หนึ่ง จิ้มเข้าไปเลยนะคะ อันแรกนะ อ่า หนึ่งครั้งนะคะ ต่อไปนะคะ M C D X นะคะ ก็กดหนึ่งครั้งนะคะ ต่อไปนะคะ ก็คือ support นะคะ S U P นะคะ P O R T นะ support and resistance นะคะ ข้างบนนี้ อ่า โอเค จากนั้นกดออกมาค่ะ กดออกมานะคะ ก็จะได้นะคะ ตามนี้นะ เราก็จัดนะคะ เราเอามือนะตรงนี้นะ เราสามารถยืดก็ได้ หดก็ได้นะคะ นะคะ ตรงนี้นะ อ่า แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ จัดนะคะ จัดตามปกติเลยนะคะ จัดตามชอบเลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปก็ไปดูคลิปนะคะ การอ่านค่านะคะ สำหรับสำหรับคลิปการติดตั้งนะคะ Trading View นะคะ แล้วก็ลงโปรแกรมก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ